น้ำนะ ฝนตกหนักนะ โอ้ย มีลูกที่อุ้ย ตกใจเม็ดนะครับ ไม้นะ ครับก็ใส่กัน มีนะครับลูกที่6ครับครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับวันนี้กับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนานา มากู้ไซดักปลากกับเรานะครับ <laughs> วันนี้ก็คง มางมไส้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับน้ำขึ้นมาเต็มเลยแล้วนะครับนี่ครับรูครับกลางหลังนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ ก็น่าจะงมไส้กันแล้วนะครับวันนี้ครับ นะครับก็เดี๋ยวจะลงไปแลกกันเลยนะครับกับไส้ลูกเล็กนะครับไปลุ้นกันเลยครับเล่นะครับน้ำนะครับ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่นะครับไม้นี้ถ้าว่าฝนตกหนักนะครับ น้ำขึ้นมาไวนะครับ นี่ครับไส้นะครับ น่าจะงมไส้กันจริงนะครับวันนี้ครับ เปียกเลยนะครับ น้ำครับ คือมาเล่นน้ำกันแล้วนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ จะได้ตัวไม้นะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าว่ามีก็คงหายนะครับ ไม่มีครับลูกแรกครับ ต่อลูกที่สองนะครับ ได้ครับน้ำนะครับ ขึ้นมาเต็มเลยนะ ฝนตกหนักนะเมื่อคืนนะ โอ้ย มีลูกที่โอ้ย ตกใจเม็ดนะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับเข้าไปครับ ตายเลยครับ นี่ครับ น้ำมันจมนะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับ น้ำจมนะ ครับจะลุ้นกันต่อลูกที่3นะครับ น้ำขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับไม้นี้ครับ ที่3จะมีตัวไม้นะครับ ที่3นะครับ แหวนะครับไม่มีครับ ไม่รู้อะไรเข้าไปนะครับกัดคาดเลยนะ นี่ครับ ก็น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองอีกแล้วนะครับเข้าไปกัด นี่ครับ ตัวเงินตัวทองนะ ตายเลยนะ พึ่งตายนะ ลุ้นกันต่อลูกที่สี่นะ นี่น้ำ ขึ้นมาเร็วมากเลยนะ ลูกที่สี่นะ ตรงนี้นะลูกที่สี่ มีตัวไม้นะครับ จมเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ ลูกที่สี่นะครับ ไม่มีนะครับแฮวครับ นะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นลูกที่5กันต่อครับที่5ที่6นะ มาลุ้นกันต่อลูกที่5นะครับ คงจะ เฮลเลยนะครับวันนี้ครับ น้ำมันขึ้นมาเยอะเลยนะ นี่ ใส่อยู่ข้างล่างนี่เลยนะ แหวนะ เดี๋ยวผมจะตั้งแอบไว้แถวนี้นะครับคอยมาดักไหมนะให้น้ำมันลง เต็มทีก่อนนะ รอลูกที่6นะครับ ลูกที่6นะยังมีตัวไม้นะ ที่6กระใส่กระจมนะ มีนะครับลูกที่6ครับ นี่ครับ ว้าว ตะภาพน้ำด้วยนะครับ ปลานิ่นนะครับปลาโชนครับ ปลาลาดนะครับ ลูกที่6ครับ ยังมีตัวนะครับ 6นะครับมีตัวนะครับ ตะปามน้ำนะก็ปลาลาดปลานิ่นปลาโชนนะครับ จะต้องเอานะครับตะปามน้ำพอตายเลยนะครับแต่ยังไม่พองทีนะครับ ลุ้นกันต่อลูกที่7นะครับ งมถูกลูกนะครับใช่ว่านี่ครับ น้ำขึ้น เยอะมากนะครับ นี่นะครับปลาหมอตายเลยนะ ลูกที่7ครับ เดี๋ยวไปลุ้นลูกที่8กันต่อนะ ลุ้นลูกที่8กันต่อเลยนะ ครับที่8นะครับนี่ครับ น้ำ เยอะจริงๆนะ ใส่จมมิดเลยนะ นะครับใส่ แหวนะครับไม่มีครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับนี่กับผลงานนะครับที่ว่าได้วันนี้นะครับ ถึงจะงมไส้แต่ก็ได้ตัวนะครับ แต่ว่าตายเลยนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับ กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ครับลากันก่อนครับครับ สวัสดีครับ